ตอนนี้น้องไก่ของเราก็สีสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอาหารของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-ChanEng สะใภ้Japan นะคะ วันนี้นะคะ ที่บ้านนกก็มี กินเลี้ยงเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือกินเลี้ยงนี่เลยนี่นะคะ เสื้อนกเลยนะคะ Merry Christmas นะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟหรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะคะ นกก็เรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นกก็จะทำอาหารนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าวันนี้นกทำอะไรบ้างนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมสถานที่กันก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่เราจะทำนะคะ นั่นก็คือไก่ย่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้องเข้าเตาเลยนะคะ น้องก็จะนี่เลยนะคะ หมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแค่เอามาย่างเฉยๆนะคะ เราก็วอร์มเตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาน้องเข้าอบแล้วนะคะ ไฟเราจะใช้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟบนล่างก่อนนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ได้เลยนะคะ นกจะใช้เวลา สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นขนมปัง แล้วก็จะนำไปย่างนะคะ เพื่อจะทา ครีมชีสนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมปังที่นกทำเองนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเรียงขนมปังนะคะ เพื่อจะย่าง จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมส่วนของ หอยเชลล์ผัดหน่อผัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราก็จะมาปอกหน่อไม้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ปอกหน่อไม้ฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนกก็จะเตรียมกระเทียมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแต่งขนมปังด้วยครีมชีสนะคะ ก็ทาไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะแต่งน้องอีกนิดหน่อยนะคะด้วยเนื้อตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่ทานตัวนี้ก็ ครีมชีสอย่างเดียวก็ได้นะคะนกก็ใช้มือเลยนะคะเพราะว่า ทานเองนะคะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งน้องด้วยต้นอันนี้นะคะบาชิรูใช่ไหม เขาเรียกว่าต้นอะไรนะนกก็จำไม่ได้นะคะ นกก็ปลูกไว้เองนะคะ เมนูนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาจัดเตรียม จานรอไก่ย่างนะคะ ตอนนี้น้องไก่ของเราก็สีสวยงามมากเลยนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วย ผัดหอยเชลล์นะคะเราก็จะใส่ เนยลงไปนะคะ พอเนยเริ่มละลายแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งเป็นท่อนๆแบบนี้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนกก็จะใส่ หอยลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พริกไทย ตอนนี้ผัดหอยเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้องไก่ ออกจาก จานแล้วนะคะ นี่น้องไก่ของเรานะคะ ตกแต่ง หน่อยด้วย นี่ค่ะหน้าตาผัดหอยเชลล์ของเรานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ต้นคริสต์มาสของเรา ตรงนี้เราก็จัดไว้อย่างนี้เลยนะคะ Merry Christmas อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอาหารของเราวันนี้นะคะ คริสต์มาส
メリークリスマス。
ที่จริงนะคะ นกนัดกันเอาไว้ทานพรุ่งนี้นะคะ เพราะพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ แล้ววันอาทิตย์แฟนหยุดนะคะ แต่นกนะคะก็สอง สองจิตสองใจนะคะ ก็อยากจะทำทั้งสองวันเลยนะคะ ทั้งวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ช่วงนี้ปาร์ตี้ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เนี่ย
日本はにじゅうよっか、クリスマスイブにパーティーしますね。
そう。
日本だけね、多分。
日本だけ？
うん。タイはにじゅうごにち、
うん。
クリスマスにパーティーで。
うん。
日本はクリスマスイブにパーティーします。
うん。
テレビもクリスマスクリスマスね、今日は。
うん。
<laughs> スーパーもクリスマスクリスマスね。
そう。คนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะจัดวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะว่าตอนเช้าอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะได้ของขวัญนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เด็กๆก็จะได้ของขวัญ ตอนนี้นะคะ เราก็กินไก่กันหมดครึ่งตัวแล้วนะคะนี่
うん、
たくさん食べた。
たくさん食べた。美味しかったよ。
美味しかった。อร่อยมากๆนะคะ อิ่มมากๆนะคะทุกคน ไก่หนึ่งตัวกินสองคนหมดแล้วเนี่ย
美味しいよ。อร่อย
อืม
美味しいね。
อืม 私が
うん。
プレゼント。プレゼントของขวัญนะคะ คุณสานะคะ คิดว่าเราคิดว่านกอ่ะ อ่า จัดงานพรุ่งนี้นะคะ เขาก็เลยไม่ได้เอาของขวัญมาจากที่ร้านนะคะ เขาบอกจัดวันนี้เหรอของขวัญอยู่ที่ร้าน เขาบอกอย่างนี้นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่านกจัดวันนี้นะคะ
ありがとう。私のプレゼントは今ありません。
<laughs> ありますよ、お店。
お店にあります。
<laughs>
今日はクリスマスしないって言ったね。
そうね。明日ね。
<laughs> 明日プレゼントしますよ。
はい。ありがとう。
おー、バッグ。おー。
ゴルフのバッグ。
ゴルフのバッグもらいました。
持っていきますね。
いいね。
皆さんがとても古いです。
古いね。おー、お、いいね。
うん。ไม่แพงนะคะ นกก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ไม่ได้ทำงานก็ซื้อแบบไม่แพงนะคะ แต่ก็ให้ด้วยใจนะคะ
Thank you.
ให้ <laughs> เอาไว้ใส่ของเวลาไปตีกอล์ฟนะคะ ของเขาเยอะนะคะ ใบเก่านะคะ เก่ามากๆแล้วนะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ นกเห็นก็เลยซื้ออันนี้ให้นะคะ
ありがとう。ありがとう。
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
バイバイ。
Merry Christmas
メリークリスマス。バイバイ。